ปัญหาน้ำเสีย สาเหตุ 1. เกิดจากการทิ้งสิ่งปฏิกูลลงในชุมชน เช่น น้ำที่ใช้ซักฟอกทำความสะอาด ซึ่งส่วนใหญ่มีสารอินทรีย์ปะปนกับน้ำทิ้งเหล่านั้น 2. น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม เพราะมีปริมาณสารปนเปื้อนที่มีอัตราสูง 3. น้ำเสียที่เกิดจากธรรมชาติ อาจเกิดการเน่าเสียเมื่อน้ำอยู่ในสภาพนิ่ง ไม่มีการไหลเวียนถ่ายเท 4. เกิดจากพื้นที่ทำการเกษตร เนื่องจากเกษตรกรส่วนใหญ่นิยมใช้น้ำยาปราบศัตรูพืช
ปัญหาที่ต้องการแก้ไข บำบัดน้ำเสีย รวบรวมข้อมูลและแนวคิดในการแก้ปัญหา วิธีที่ 1 ใช้เครื่องกรองน้ำธรรมชาติ โดยใช้ผักตบชวา วิธีที่ 2 ลดปริมาณการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร
วิธีที่หนึ่งใช้เครื่องกรองน้ำเสียจากธรรมชาติโดยผักตบชวา ผลกระทบในด้านต่างๆ 1. ผลกระทบต่อมนุษย์และสังคม ผลกระทบทางบวก ทำให้ไม่เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม และไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ ผลกระทบทางลบ ไม่มี 2. ผลกระทบต่อเศรษฐกิจ ผลกระทบทางบวก ได้ฟื้นฟูแหล่งน้ำให้ดีขึ้น ผลกระทบทางลบ ไม่มี 3. ผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางบวก ไม่เป็นมลพิษต่อสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางลบ ใช้ระยะเวลาในการฟื้นฟูน้ำเสียนาน
วิธีที่ 2 ลดปริมาณการใช้สารเคมีทำการเกษตร ผลกระทบต่อมนุษย์และสังคม ผลกระทบทางบวก ทำให้ไม่เกิดมลพิษและไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ เพราะเป็นวิธีการบำบัดโดยวิธีทางธรรมชาติ ผลกระทบทางลบ อาจทำให้ได้รายได้น้อยกว่าปกติ เพราะมีการงดใช้ยาฆ่าแมลง ทำให้ผลผลิตไม่เป็นไปตามที่กำหนดตามเป้าหมาย ผลกระทบด้านเศรษฐกิจ ผลกระทบทางบวก ไม่ก่อให้เกิดมลพิษ และไม่กระทบต่อแหล่งน้ำในชุมชน ผลกระทบทางลบ อาจทำให้ผลผลิตไม่เป็นไปตามที่คาดไว้ หรืออาจมีการคลาดเคลื่อน เพราะมีการลดใช้ยาฆ่าแมลง ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม ผลกระทบทางบวก ได้ใช้ปุ๋ยชีวภาพแทนปุ๋ยเคมีเพื่อลดการใช้สารเคมีในการทำการเกษตร ทำให้ไม่เกิดมล